เอ้าโอ้โหมีกล้องอยู่ตรงหน้าเลยมาไหนๆก็ไหนแล้วเดี๋ยวซันพาไปดูแล้วกันนะครับว่าวันนี้ซันเอาเจ้า Hi-Lander ตัว Z ที่แต่งนะครับ แต่งอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจากจุดแรกกันเลยนะครับเดี๋ยวซันพาไปเลย จุดแรกนะครับซันก็แต่งแม็กเนาะเป็นแม็กใบพัดดำแดงนะครับ เป็นขอบ18ยาง265 60 R18 นะฮะเซตนี้ จัดเต็ม4ล้อไปเลยครับน็อตแดงดุมแดงครอบเบรกแดงครับผมโอ้โหเป็นไง สวยมาก ทุกล้อ4ล้อเดี๋ยวพาไปดูอีกล้อหนึ่งล้อ โอเค ยางซิ่งนะครับดูลายดูลาย เยี่ยม จุดที่2ที่ซันได้ทำกับคันนี้นะครับเดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่งอย่างเลย ก็จะเป็นฝาท้ายหลังนะครับเป็นจุดที่2ที่ซันได้ทำให้กับลูกค้าคันนี้ เป็นล็อกฝาท้ายอัตโนมัติแบบ central lock นะครับตอนนี้เรายังไม่ได้กดล็อกเนาะ มันก็จะเปิดได้แบบอัตโนมัติเลย แต่ถ้าสมมุติว่าถ้าเรา ปิดแล้วเราเปิดใหม่เรากดล็อกมันจะอยู่กับรีโมท central lock เราล็อกได้อัตโนมัติเลยนะครับมันก็จะเปิดไม่ได้ มันก็จะติดอย่างนี้ เห็นไหมฮะ เปิดไม่ได้เลยยังไงก็เปิดไม่ได้ 100% สบายใจได้เลยคันนี้ โจรกรรมบอกเลยว่าไม่ต้องมาหาครับ